วันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นวันที่จะไปตรวจหน่วยนะของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกานะ ไล่ไปนะรอบเลย วนเป็นเวียนตามเข็มนาฬิกาเลย ไปเดี๋ยวไปตรวจหน่วยด้วยกัน โอเค เอาวันนี้เดียวครับ
มีธงไว้ไหม
โอเคไป
มีธงไว้ไหม
ไปเดินทางไปด้วยกัน
ธงธงอยู่กับเปิ้ล
เอาไปแล้วใช่ไหม
นี่เรา กำลังจะเข้าไปที่หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยประดูก่อนนะครับ เป็นหน่วยแรก ก็ เข้าไปข้างใน
แสดงความเคารพหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา เอาเอา เอา มือลง บัดนี้พร้อมรับการตรวจเยี่ยมครับ
อธิบดีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ สวัสดียกมือไหว้เฉย ตำรวจเขาไปนานเนาะตอนแรกก็ตอนแรกย้ายไป
เอ่อวนมานี่เก้าสิบห้าโล
โอ้สองร้อยกว่าโล ค่อนข้างที่จะ มันเก่าแล้วเนาะปลอดภัยนักท่องเที่ยวเพราะว่าผอสำนักแกแกเน้นปีนี้ต้องเริ่มทำหนึ่งตุลาเขาให้เริ่มทำไหนนะ
นี่ครับนี่ครับ
ข้างหน้าครับ
อ๋อจำกี่คนครับ
มีสองคนผู้หญิง แต่ทำในพื้นที่ของเราขอใช้พื้นที่
โอเคโอเคไปจริงๆถ้ารถรับได้ก็ดีนะเนี่ย
มันจะมองเห็นสภาพ
พระก็คือลึก
ทำต้องมองไปข้างหลังครับ
เออทำไมมันไม่ตั้งชื่อแบบถ้ำแห่งความสุขอะไรเงี้ยไปเลยเดี๋ยวผมไป
แต่
add sound ลงไป add sound มันๆลงไปให้
ขอ
จุดติ๊กครับจุดติ๊กก็ได้สบายนางนะ โอเค
เอาหนึ่งขึ้นขึ้น
เดี๋ยวต้องใช้เกียร์หนึ่งนะครับในการขึ้นเนินนี้กัน
ขึ้นไปยังถอยหลัง
โอ้
ปกติ
โอ้ ยอดเลยครับเขามาช่วยเกตถนนให้เราก่อนนะเนี่ยขอบใจทีมงานตรวจสุดเลยเนี่ย
ซับลังกา แถว ตรง
นะ แจ้งกันไว้ ใส่ให้แบบเหมือนกับทางหัวหน้า หัวหน้าอำนาจแหละนะ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ต้อนรับหัวหน้าหัวไร่อันนี้เป็นพื้นที่เตรียมถนนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้สำหรับแล้วทำไมออกมาตอนนั้น
ตอนนั้นพลทหารครับ
อ๋อ ดีแล้วเซ็นก่อนแล้วกันพี่โจ้นะ
มันอยู่ นอก
ตอนนี้อยู่อยู่หมายความว่าถ้าช้างเดินมาปุ๊บอันนี้อาจจะเป็นรั้วของเรา
อะไร
สมมตินะใช่ไหม
แอ่งกลางก็คือ
นั่นแหละ โอเคครับ โอเคจุดสกัดสบายนางเนาะ โอเค เริ่มทุลักทุเลเลยครับตอนนี้น่าจะต้องเข้าวินละ โอเคตูเข้าวินเลยแล้วกัน ไปนะครับเตรียมขึ้นหน่วยกัน หน่วยพิทักษ์ป่าเขารวก
ตำแหน่งพิทักษ์ป่าทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยเขาลวก บัดนี้ได้นำกำลังพลทั้งหมดเจ็ดนายพร้อมตรวจเยี่ยมแล้วครับ
โอ้แปลงเดียวกัน
จะเป็นอย่างนี้ สองกิโลก็จะมีหนึ่งตู้
แต่ตั้งแต่ปีอะไรนะ ได้เอาภาพให้ดูด้วยว่าเนี่ย
ไอ้ไอ้ขึ้นไปหอหนึ่งเนี่ยผมทำไปสองฝั่งเลย
อืม
เพราะว่าฝั่ง
มีดงตะเคียนกับที่
จะทำห้องห้อง
เอามาเลยเอามาเลยพี่ให้
ทีแรกว่าจะใช้แล้ว
โอเค โอเค กันว่าทางนู้นใช่ไหมที่ว่าจะเป็นทางที่
อ๋อหนึ่ง
อีหนู อีหนูก็มากัน ไม่ถึงตรงนู้น ตัวมันเล็กโทรโทรบอกแม่ด้วยบอกว่าพี่บาสอยู่ในป่า
กี่นาทีครับ
ก็แล้วแต่บางทีแค่สิบ
พี่เห็นแล้ว
เออเออเออถ้ามองด้วยตาเปล่า
อันนี้ก็จะไปหอหนึ่งเราจะ
จะลบ
เรียบร้อยอีกหนึ่งหน่วย เยี่ยม อีกนิดเดียวจะถึงทางเข้าหน่วย
รถข้างหน้าเลยนะ
ต้นน้ำลำสุทธินะครับจะลองไปดู
มา ขับไปไปได้ดิ
วิทยาครับ ยกอกอึ๊บ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มารอต้อนรับหัวหน้า ก็หาเกี่ยวกับทรัพยากรเรามีหน่อยนี้
ใช่ครับจริงๆมันนอกเขต
ซับลังกาเนี่ยจะมีการเกิดเหตุของหมู่เนี้ย
นี่จะใช้
ความอะไรเนี่ย อ่าใช่ผมรู้แล้วอันนี้ผมเคย อ๋อต้องนั่งรถไฟนะครับ อ่ากำลังเพราะว่ามันใช้อันนี้หนึ่งต่อห้าหมื่นแต่ว่ามันจะว่า หนึ่งเลยอ่ะเส้นตรวจการนะพี่เราสามารถตรวจง่ายๆข้างบนนี้เรามีเครือข่าย หมู่บ้านเฝ้าระวัง อยู่สองเครือข่ายนะ ทั้งหมดเลยส่วนตัวควบคุมไม่มีปัญหาอะไร รอหนองใหญ่สุดท้าย ยิ่งได้วิวภาพโดรนจากหนองใหญ่นี่
ก็อยู่ทางนี้เนาะไม่เหมือนเขาลวก
อื ฝั่งทาง กำลังจะไปหน่วยหนองใหญ่นะก็ ผ่านจุดชมวิวของอุทยานชาติไทรทองนะครับ หัวหน้าเลสขออนุญาตผ่านพื้นที่หน่อยนะ เอ่อเป็นจุดชมวิวเขาพังเหย ของอุทยานชาติไทรทองนะครับ ไปดูนู้นกัน ไอ้เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกัน โอ้มาถึงหน่วยพิทักษ์ ใหญ่แล้วครับไป ขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นขึ้นไปก่อนก็ได้
เออใช่
โอเค โอเคพี่ครับ
เอาลง ยกอกอึ๊บ กับผมนายพานิชทองนนกอก
ดูเรื่องช้างนะเนาะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มีช้างออกไหม
ก็มีอยู่ครับ
มันจะออกโซนไหนครับโซนวัตต์ไหมมันเป็นเท่าไหร่สามสิบเจ็ดกิโลวัตต์เนาะ สามแปลงนะ
เออ
สามแปลงคมไหม
ที่ที่ที่อยู่ไอ้
โทรไปหาผมนะ บอกว่า หาเวลามา คอนเทนต์โดยเฉพาะหาส่งตะวันแล้วกัน
น่าระวังเอี่ยวนะครับ
เหี่ยว
ครับมันจะมีเอี่ยวเจ้าถิ่น
อืมเหี่ยวด้วย ถ้าสุดฮิตของตัวเองจะ mini heart จะ I love
บายบุงบายบายก็ได้
จะอะไรก็ได้ เยี่ยม จะย้อนแสงไปหน่อย โอเค โอเคทีนี้ เออใช่ชุดนี้
แต่ถ่ายแล้วย้อนอ่ะ
โกโปร ก็โกโปร เดี๋ยวขึ้นอันนี้เลย
ต้องเป็นหน่วย อันนี้เป็นหน่วยเก่า กมสิบ
ง่ายเลยคือกลับเลยใช่ไหม อ่าโอเคโอเคไปเดี๋ยวมันจะเละโอเคครับเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าอืม โอเคครับในที่สุดก็เสร็จสิ้นภารกิจประจำวันนี้ครับในการตรวจหน่วย เก็บผลงาน Smart Patrol แล้วก็เยี่ยมหน่วยด้วยก็ เดี๋ยวเราจะไปตัดต่อ คลิปกันนะครับ โอเค happy กันหมดทุกทั้งคันเนาะพวกเรา yes โอเค อืมคอยเดี๋ยวคอยไปติดตามผลงานครับโอเคครับ
เป็นกล้องเลย